เกิดเหตุขึ้นมาอีกแล้ว
เกิดเหตุค่ะ
ก็คือนี่แหละไซยาไนด์
ค่ะ
คุณไอซ์ก็ไปสั่งซื้อสารไซยาไนด์นี้ออนไลน์
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าตำรวจ
ใช่ เป็นคดีความขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นล็อตเดียวกับที่แอมซื้อ คือที่บ้านนะคะ ที่หลังจากนั้นเราซื้อบ้านใช่ไหมคะ แล้วหลังที่เราไปซื้อเนี่ยมันเป็นหลังสุดท้ายพอดีที่เขาเหลือ เนื้อที่ก็ไม่มากน้อย แต่มันติดติดกำแพงของของหมู่บ้านนะคะ แล้วหลังกำแพงนั้นคือคลอง
อืม
อืม
คลองอืม
คลองค่ะ แล้วทีนี้ความที่ว่าบ้านมันมันเล็กอะค่ะ เราก็เลยต่อเติม พอต่อเติมปั๊บ มีอีกโครงการหนึ่งมาขึ้น เขาก็ตอกเสาเข็ม บ้านเราก็ทรุด
อื
อืม
ม
แล้วมันก็ดึงตัวบ้านลงไป ทีนี้มันก็จะเกิดรูเกิดโพรงเกิด
ช่องเอ่อโ
อืม
ช่องค่ะ
พรงดินโพรงอะไรนะ
ค่ะ แล้วก็ตัวประหลาดทั้งหลายก็เข้ามาค่ะ
เอาแล้วทีนี้
ค่ะ มันไม่ได้เข้ามาในบริเวณบ้าน มันเข้ามาในบ้านเลย
อุ้ย
เราลองทุกวิถีทางแล้วทั้งกรรมฐานทั้งอะไรที่แบบว่า
ปูนขาวอะไรนู่นนี่นั่น
เราไม่ได้อยากจะไปฆ่าสัตว์นะ แต่เราอยากไล่เขาไป คุณแม่ก็เป็นคนพูดบอกว่าสมัยคุณตานะ
ใช่
ตอนแก่นู่นอะ ชาวนาชาวนาเขาก็ใช้ไซยาไนด์ไล่พวกเอ่อสัตว์เหมือนกันนะ
อืม
เจ้านี่ก็เลยบอกลองสั่งดูซิสั่งได้ไหม search เข้าไปเท่านั้นขึ้นไซยาไนด์มาเลย
อืม
สั่งวันที่ยี่สิบห้ามาวันที่ยี่สิบเจ็ด
สั่งออนไลน์ได้เลย
ได้เลยได้เลย
สั่งออนไลน์ได้เลยค่ะ ได้เลยแบบเหมือนเหมือน Shopee Lazada
เหมือนเหมือนเหมือนเราซื้อของปกติ
เหมือนแพลตฟอร์มทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ
ของมาถึงอะค่ะ แม่บ้านเขาก็แกะ แกะแล้วเขาก็วางไว้ <laughs> ไว้วางไว้โต๊ะกินข้าว
บนโต๊ะกินข้าว
วาย
พอเราไปเห็นกัน แม่ตัวเดียวกับในข่าวเลย
อืม
ตัวเดียวสีเดียวกันเลย
ไม่กล้าเลยทำอะไรดีไป
ไม่กล้าทำอะไรเลยทีนี้
ไปสถานีตำรวจ
ไปตำรวจเอาไปให้ที่ตำรวจเลย
อืม
อ๋อ
ไปให้ที่ตำรวจตำรวจเขาก็ยังลงบันทึก ในใบแจ้งความของเราว่ารับฝากไว้ก่อน คุณจะมารับคืนเมื่อไหร่ก็ได้
อุ้ย
ซึ่งตามกฎหมายเนี่ย
อืม
ถ้ามีไว้ในครอบครองอ่ะ คุกสามปี ปรับสามแสน
อืม
เหมือนว่าข่าวออกมาก่อนว่าสั่งซื้อ
ใช่ค่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่าอ๋ออ๋อเป็นคนเอาไปให้เอง
ค่ะ ค่ะ
ผลกระทบ
มากมายมหาศาล
มาอีกแล้วนะครับระลอกที่สาม
กระทบงานหนึ่งนะคะ
ไปทำงาน
เราถูกตัดสินไปแล้วว่าเป็นฆาตกร เพราะว่าเขาโยงเรา ไปบอกว่าน้อง ฆ่าผู้จัดการตัวเองเมื่อสี่ปีก่อน
อืม
เพราะว่าเขาเสียชีวิตกระทันหัน สั่งซื้อมา เป็นเพราะว่าเคยฆ่าผู้จัดการใช่ไหม ถ้าพูดถึงว่าจะให้ความยุติธรรมกับน้องนะคะ ก็เช็คได้ที่โรงพยาบาล ว่าเขามีประวัติการรักษาเขาป่วยเป็นอะไรยังไง
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะเขาเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว แต่คนทั่วไปเขาไม่ได้ฟังตรงนั้นเลย เขาไม่ได้รู้เลยว่าอะไรยังไง
ใช่
ยังไม่ได้ฟัง
แต่เขาตัดสินไปแล้วว่า เอ่อ เนี่ยภาพลักษณ์เสียไปแล้วในเรื่องตรงนี้ เพราะฉะนั้นงานถูกแคนเซิล ในวันเดียวทั้งละครทั้งทุกอย่างหมดเลยค่ะ เครียดหนัก
เครียด
นี่แหละคือ
มาก
กันหมด
สังคม อันนี้แหละ
อืม
ทุกคนคงต้องผ่านว่า ก่อนศาลตัดสินเนี่ย
อืม
สังคมมาตัดสินไปก่อนละ
ตัดสินไปก่อน
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนที่บิ๊กโจ๊กสอบเราก็ชี้แจงตามที่ที่เราเป็นความจริงทั้งหมด
ใช่
ปรากฏท่านก็ออกมาแถลงว่า ไม่ได้ตั้งข้อหาอะไร ไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรทั้งสิ้น
อืม
มาในฐานะพยาน แต่ คนทั่วไปไม่ฟังข่าวนี้ค่ะ ไม่รับรู้ว่ามันจบแล้วนะ มันไม่ไม่มีการแจ้งข้อหาใดๆกับเรา